หากคุณกำลังมองหาบ้านที่ทันสมัยและสะดวกสบาย ในโซนหางดง เชียงใหม่ บ้านพูลวิลล่าสร้างใหม่แห่งนี้ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง คุณจะได้สัมผัสกับบ้านที่มีสไตล์โมเดิร์นล้ำสมัย และพื้นที่กว้างขวางเหมาะสำหรับครอบครัวทุกขนาดค่ะ Northernland&house Chiangmai สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปชมพูลวิลล่าสไตล์โมเดิร์นล้ำสมัย อีกหนึ่งโครงการที่น่าประทับใจ โซนอำเภอหางดง ประมาณ 9 กิโลเมตรจากสนามบินเชียงใหม่ และ 5.5 กิโลเมตรจากโรงเรียนนานาชาติล้านนาค่ะ มีอยู่ด้วยกัน 7 หลังด้วยกันนะคะ เนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่ 69 ถึง 133 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 300 ถึง 550 ตารางเมตร บ้านหลังนี้เป็นหลังที่ 2 ขนาดที่ดิน 74 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 300 ตารางเมตร สามารถจอดรถได้ 2 คัน ทางเข้าบ้านสามารถเข้าออกได้ 2 ทาง โรงจอดรถนั้นสามารถจอดได้ 2 คัน แถมยังมีห้องเก็บของให้อีกด้วยค่ะ มาพร้อมกับระบบกล้องวงจรปิดถึง 3 ตัวด้วยกันค่ะ บรรยากาศภายนอกนั้นชวนให้รู้สึกประทับใจตั้งแต่แรกเห็น ด้วยการออกแบบที่เน้นความเรียบหรูและทันสมัย โดดเด่นด้วยสระว่ายน้ำระบบน้ำล้นขนาด 9 คูณ 3.5 เมตร พื้นที่รอบสระว่ายน้ำปูด้วยพื้นกระเบื้องสีเทา และมีการตกแต่งด้วยหญ้าเทียมสีเขียวสด เพิ่มความรู้สึกสดชื่นและสบายตาหลังบ้านเราได้ติดตั้งระบบกรองน้ำและปั๊มน้ำเพิ่มแรงดันน้ำในการใช้งานให้อย่างทั่วถึง และมั่นใจได้ในคุณภาพน้ำที่สะอาดสำหรับการใช้ภายในบ้าน รอบๆบ้านมีรั้วสูง เพื่อป้องกันการเข้าถึงจากบุคคลภายนอก และติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัยอีกด้วยค่ะประตูทางเข้าบ้านเป็นแบบคีย์การ์ดและรหัส โซนรับแขกถูกออกแบบมาให้มีบรรยากาศที่โปร่งโล่งและทันสมัย โซฟาขนาดใหญ่สีเทานุ่มสบาย ถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสมสำหรับการพักผ่อนและสังสรรค์ ทีวีจอใหญ่ติดตั้งอยู่บนผนังไม้ที่ตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ทำให้โซนนี้เป็นจุดศูนย์กลางสำหรับความบันเทิงและการพักผ่อนค่ะเพดานสูงทำให้ห้องดูโอ่อ่าและกว้างขวางมากขึ้น การออกแบบให้มีชั้นลอยเพิ่มความลึกและมิติให้กับห้อง ถัดมาจะเป็นส่วนของมุมรับประทานอาหารและครัวฝรั่งค่ะ โต๊ะสำหรับรับประทานอาหารเป็นหินแกรนิตและเก้าอี้ขนาด 4 ที่นั่ง ภายในครัวดูทันสมัย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคุณแม่บ้านครบครัน พื้นที่กว้างขวาง มีตู้เก็บของสำหรับอุปกรณ์เพียงพอที่จะทำอาหารและรับประทานอาหารกันในครอบครัวค่ะ นอกจากนี้ยังมีห้องครัวไทยสำหรับการทำอาหารที่มีกลิ่นแรง ซึ่งได้ทำกระจกบานเลื่อนไว้สำหรับเสิร์ฟอาหารไปยังโซนรับประทานอาหารให้อีกด้วยค่ะ ภายในห้องครัวได้ติดตั้งเตาแก๊สและฮูดดูดควันขนาดใหญ่ เพื่อให้ครัวสะอาดและปราศจากกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ค่ะ ในห้องครัวไทยนี้ยังมีห้องเก็บอุปกรณ์สำหรับเตรียมอาหารอีกหนึ่งห้องให้ด้วยนะคะ แถมยังสามารถเปิดออกไปยังบริเวณพื้นที่ซักล้างด้านนอกบ้านได้อีกด้วย ซึ่งด้านนอกนี้จะมีพื้นที่กว้างขวาง สามารถติดตั้งเครื่องซักผ้าและราวตากผ้า ถัดจากครัวฝรั่งจะเป็นส่วนของห้องน้ำสำหรับรับแขก หน้าห้องน้ำจะเป็นส่วนของอ่างล้างมือและกระจกบานใหญ่ ห้องน้ำรับแขกก็จะออกแบบผนังเป็นสีดำเข้ม พร้อมติดตั้งเครื่องสุขภัณฑ์พร้อมสำหรับรับแขกและผู้พักอาศัย ชั้นล่างมี1ห้องนอน เราได้ติดตั้งม่านบังแดด2ชั้นเพื่อควบคุมแสงแดดและลดความร้อน มีแอร์ให้เพิ่มความสะดวกสบายตลอดเวลา แถมยังมีหน้าต่างกระจกที่สามารถเปิดไปยังสระว่ายน้ำเพื่อเชื่อมต่อกับธรรมชาติและการสร้างความสดชื่นให้กับห้องนอน บันไดไม้ที่เชื่อมต่อไปยังชั้น2มีแสง warm light เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและให้ความสวยงามภายในบ้านค่ะ ชั้น2นั้นมีอยู่ด้วยกัน3ห้องนอนนะคะ โดยมีทางเชื่อมไปยังห้องต่างๆ โดยทางเชื่อมจะกั้นด้วยกระจก สามารถมองเห็นวิวสระว่ายน้ำและบริเวณห้องรับแขกชั้นล่างได้อีกด้วยค่ะ ห้อง Master Bedroom นั้นอยู่ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ เป็นห้องนอนที่ขนาดพอเหมาะกับครอบครัว เราได้ติดตั้งเตียงไม้และที่นอนขนาด 6 ฟุตไว้ให้พร้อมแอร์ในตัว ห้องนี้สามารถเปิดรับวิวสระว่ายน้ำได้อีกด้วยค่ะ แถมห้องนี้ยังมีส่วนของโซนตู้เสื้อผ้า และห้องน้ำแยกกันเป็นสัดส่วน ห้องน้ำมีการจัดวางชุดสุขภัณฑ์อย่างลงตัว แถมยังมีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ เหมาะกับการผ่อนคลายหลังจากการทำงานหรือการทำธุระมาทั้งวันค่ะ อีก2ห้องที่เหลือจะมีขนาดใกล้เคียงกันนะคะ เป็นห้องเปล่า เจ้าของใหม่สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามความต้องการ ส่วนของห้องนี้มีระเบียงเปิดไปรับชมวิวของสระว่ายน้ำของบ้าน เชื่อมต่อความเป็นส่วนตัวและความเป็นธรรมชาติได้อย่างดีเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งห้องนอนจะอยู่โซนด้านหลังบ้านนะคะ ห้องนี้ได้ติดตั้งแอร์ให้ด้วย พื้นไม้เทียมสีน้ำตาลรับกับผนังสีขาวของตัวบ้านได้อย่างลงตัว ทั้งสองห้องจะแชร์ห้องน้ำร่วมกัน สไตล์การออกแบบของห้องน้ำก็จะคล้ายๆกัน เน้นโทนสีขาวคลีนๆดูสะอาดตา เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยที่กล่าวมา หากท่านใดสนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อรับข้อเสนอพิเศษจากเรา สามารถสอบถามได้ที่ลิงก์ทางด้านล่างเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบ้านสวยๆของทีมงาน Northernland&house Chiangmai สนใจอยากซื้ออยากขายอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่เชียงใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ